เช้านี้ที่อากาศอำนวยพี่น้อง มื้อนี้สิแกงปลาข่อใหญ่กับแกงเห็ดจ้า แม่ฉันสิแกงไว้ท่าเนาะ ตื่นเช้ามากะยากนำงัวนำควายหญิง พ่อฉันบ่อยู่เลาไปรับจ้างขนฝุ่นคือว่า เรื่องไปขนฝุ่นนี่ก็เคยบอกเลาหลายรอบแล้วเดะว่าบ่ให้เลาไป แต่เลาก็ยังไปคือเก่า โพดว่าเลาเว้ายากเว้าซ่า พ่อแม่ผู้ใดเป็นคือกันบ่น้อจ้าหญิง โพดว่าเลาดุเลามัน ลูกเต้ามาสงกรานต์เทศกงสกาลแทนที่สิได้กินอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ฟ้าวฟั่งไปรับจ้างพู้นจ้า ควายเลาก็ดื้อดื้อหญิง เพื่อสิไล่เข้าคอกได้แต่ละมื้อละเว็นฉันกับน้องหั้นว่าจนหอบ เต้นโด่งโด่งแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ อ้ายชัยเหวงแฮ่งเต็กไปใกล้บ่ได้เลยหญิง โพดมันเต้นสักกะโยงโคงเคงเป็นเมื่อยเพื่อสิไล่ควายเข้าคอกได้แต่ละมื้อ แฮ่งแต่เป็นคนบ่ค่อยได้เลี้ยงคงเลี้ยงควาย งัวควายเจ้าของก็ยังจำหน้าบ่ได้หญิง เพราะว่าอยู่แต่กรุงเทพบ่ได้มาอยู่บ้าน เลี้ยงคลุกคลีกับมันมันก็เลยบ่ชินกับเราหั้นนะจ้ะ ตอนควายเข้าคอกแล้วแล้วมาฮอดอีแม่ก็เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วจ้ะ เมนูมื้อนี้สิเป็นแกงเห็ดนะคะ เห็ดเลาต้มใส่ตู้เย็นยัดใส่ถุงไว้หญิง บ่ได้แม่นว่าแต่ดนเดะเห็ดนี่มันหัวแต่ออกหว่างสองสามมื้อหั้นล่ะ อีแม่ว่าฝนตกเห็ดก็เลยออกเนาะค่ะ แล้วก็ปลาข่อใหญ่อีพ่อไปหาไปตึกมาเองเลยหญิง จากบ่อน้ำหนองน้ำแถวบ้านเราธรรมชาตินี่แหละจ้า เอามาขังใส่โอ่งไว้รอลูกเต้ามาแล้วจั่งเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะ ปลาข่อโตละกิโลโตละครึ่งโลมีแต่โตใหญ่ใหญ่จ้า ต้มใส่ใบมะขามอ่อนใส่ข่าใส่ใบมะกรูดแบบบ้านบ้านเราเลยจ้า บ่ได้มีอิหยังมากมาย แกงเห็ดมื้อนี้ก็แกงใส่ผักอีตู่ใส่บักเผ็ดปลาแดกส่ำนี้ล่ะจ้าหญิง เห็ดก็สิเป็นเห็ดถ่านเห็ดหยังเห็ดสำมะปีนี่แหละ เลาใส่เลาแกงรวมกันเนาะจ้า เห็ดหน้างงหน้างัวเห็ดผึ้งเห็ดหยังเลาก็แกงใส่กันเลยจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินแซ่บแซ่บนำกัน ซดน้ำร้อนร้อนจ้าข้าวกับปลามื้อนี้ก็สิมีแกงเห็ดรวม
ค่ะ
ต้มปลาข่อใหญ่แล้วก็ตำแจ่วนะคะ ตำแจ่วนี่สิจี่บักเผ็ดจ้า จักหน่อยนะคะ อุ้ยนิดเลาก็มาเล่นนำก็เลยมาพ้อพาข้าวพอดีชวนเลากินข้าวนำเนาะจ้ะ เลาว่าลูกหลานมาสงกรานต์นะคะ เลาอยากมาเล่นนำอยู่เรือนมาเว้านัวหัวม่วนกัน เพราะว่ามื้อวานนี้เอาข้าวปุ้นไปส่งเลาอยู่เรือนเนาะจ้ะ มื้อนี้เลาก็เลยมาเล่นนำอยู่เรือน อุ้ยนิดนี่เป็นไผว่าติเป็นพี่สาวของแม่เราเด้อจ้า ส่วนพ่อของฉันน่ะเลามาเป็นเขยอยู่บ้านนี้ เลาบ่แม่นคนบ้านนี้นะจ๊ะ แต่ว่าแม่เราเป็นคนในหมู่บ้านนี้ ญาติพี่น้องเพิ่นก็ค่อนข้างหลายนะคะ ยามเทศกาลต่างต่างก็มากินจุ้มกินซุมตุ้มโฮมกันจ้า เดี๋ยวจักหน่อยป้าพอมก็สิมานะคะ เพราะว่าญาติอีกทางหมู่บ้านหนึ่งนะคะ บ้านดอนแดงเนาะจ้ะ เขาป้าโอน เพิ่นสิมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่วันสงกรานต์นะจ๊ะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาปันพี่ปันน้องเบิ่งเด้อจ้า มุมนั่งกินข้าวอยู่นี่ก็สิเป็นมุมหน้าบ้านนะคะ คนก็สิย่างไปย่างมามาซื้อของแหน่อิหยังแหน่ เขาอีแม่ก็ฮ้องใส่ฮ้องถามแหน่เนาะจ้ะ นั่งซุมกันไปซุมกันมาป้าพอมก็มาฮอดนะคะ แล้วก็ได้หมากหว้ามากินหญิงเอ้ย ตอนแรกนึกว่าเพิ่นเอามาขาย มื้อวานนี้เราเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหลาย เราโลดตักแบ่งไปให้เพิ่นกินนำเนาะค่ะ ผู้บ่าวอยู่ทางทุ่งนาเพิ่นละหักหมากหว้ามาฝากหญิงเอ้ย ฉันบ่ได้กินตั้งหลายปีแล้วบ่แม่นสิสิบปีแล้วบ่หมากหว้านี่ฉันบ่ได้กิน หาซื้อก็บ่มีเด้อจ้าหมากหว้ามันออกตามทุ่งนาตามโคกตามป่าเท่านั้นเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บหญิงได้กินหมากหว้าบ้านเรา มันสิส้ ส้มๆหวานๆเนาะจ้า บ้านไผมีบ่ต้นหมากหว้าคือบ้านเฮา มีคือกันอยู่บ่จ้ะพี่น้อง กินหมากหว้าแล้วแล้วก็สิมาเตรียมดอกมะลิจ้า เด็ดดอกมะลิหอมๆจากต้นเลย สิไปเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมไว้ถ้าหดผู้เฒ่าผู้แก่วันสงกรานต์วันผู้สูงอายุเนาะหญิง นี่จ้าสิเป็นน้ำอบน้ำหอมที่เฮาเตรียมไว้ ญาติก็ยังมาบ่ครบดอกจ้ะหญิง ที่จริงนะสิมีลุงฉันอีกคนนึงนะคะ อยู่กรุงเทพ ปีนี้เลาบ่ได้มาเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่ฉัน ยังบ่ทันได้ครบ ที่จริงขาดอยู่ประมาณ สามสี่ คนพู้นจ้า แต่ละปีก็สิมารวมญาติรดน้ำดำหัวกันแบบนี้แหละจ้า สุขสันต์วันสงกรานต์
มื้อนี้ก็มาฝอยเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการกดไลก์กดแชร์เด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ